สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาดูบอนสี่ชนิด ซึ่งเป็นบอนโบราณ เหมาะกับมือใหม่ที่ควรหามาปลูก เพราะว่าเขาเลี้ยงง่าย และก็โตง่ายค่ะ ดูสิคะใบใหญ่ขนาดนี้ พามาชมมาชมสวนบ้านคุณสุดใจ อีกครั้งนะคะ หลังจากที่เคยพามาชมอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว เขาเลี้ยงบอนได้ดีมาก ดูสิคะ เขาใช้ที่บำรุงก็จะมีกระทิงแดงกับนมสดนมจืดนะคะ ผสมกัน แล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ลองเข้าไปดูที่ป้าสุเคยทำคลิปคราวที่แล้วมา เดี๋ยวป้าสุจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าวิธีฉีดวิธีผสม ฉีดตอนไหนยังไงแล้วก็ไปดูนะคะ ฉีดแล้วใช้แล้วใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ลองคิดดูสิคะ จากวังทองนะคะ กระดูกเส้นร่างแหก็จะสีแดงนะคะแดงเปลือกมังคุดอย่างนั้นนะคะ ก้านก็จะสีออกแดงแดงดำประมาณนั้น เขาใช้การบำรุงด้วยวัสดุไม่กี่อย่าง ใบใหญ่ใบโตและงามมาก เป็นมันวาวมากค่ะ วันนี้ป้าสุพามาอัปเดตสวนเขาอีกครั้งหนึ่ง สวยมาก ใหญ่โตมาก วังทองค่ะ ใบนี้ใบวังทองนะคะ หามาปลูกกันนะคะตัวต่อมานี่คือหยาดเพชรค่ะ หยาดเพชรนี่ก็ใหญ่มาก ปกติแล้วหยาดเพชรจะไม่ได้เป็นบอนที่สูงใหญ่ขนาดนี้ แต่สวนคุณสุดใจเนี่ยค่ะ โอ้โห หยาดเพชร ใบใหญ่ สองฝ่ามือป้าสุเลยเชียวนะคะ เนี่ยแค่ใช้ปุ๋ยตามที่เขาบอกไว้ป้าสุจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ กระทิงแดง นมสดนะคะ ฉีดพ่นตอนทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น สวยงามแล้วก็ใบใหญ่ใบโตก้านใหญ่ กระดูกร่างแหเส้นก็จะสีเขียวนะคะ ก้านก็สีเขียวเลย ใบใหญ่ค่ะ หยาดเพชรค่ะ อันนี้จะชื่อหยาดเพชร แตกหน่อง่ายค่ะ เขาแยกออกมาได้เยอะแยะไปหมดเลย หน่อเล็กหน่อน้อย สนใจก็ติดต่อมานะคะ ใต้คอมเมนต์นี้ค่ะ ถ้าสนใจหยาดเพชรเขามีขายค่ะ ที่สวนนี้พร้อมทั้งเจ้าคุณปัจจนึกด้วยนะคะ กระถางใหญ่ สวนคุณสุดใจเขายินดีจะขายค่ะ เขามีเยอะ ถ้าใครอยากจะเอาไปผ่าหัวหรือเอาไปขายต่อติดต่อมาได้นะคะ กระถางใหญ่ๆเลยเจ้าคุณปัจจนึกค่ะ สวยงามมาก นี่เขาก็ขยายหยาดเพชรไปเยอะ เป็นบอนใบไทยนะคะ หูฉีกไม่ถึงสะดือ เป็นรูปใบโพสวยงามค่ะ ลองติดต่อมานะคะ ถ้าใครสนใจ ตัวต่อมานี่ค่ะ ตะละแม่กุสุมา ซึ่งใหญ่มาก ป้าสุก็ไม่เคยเห็นว่าสวนไหนจะใหญ่ได้ขนาดนี้ เขาใช้แค่ไม่กี่อย่างเองนะคะ ใบเป็นมันวาว ซึ่งป้าสุมาทำคลิปไปคราวที่แล้วเนี่ย เขายังไม่ใหญ่โตยังไม่แตกหลอดขนาดนี้ แต่ครั้งนี้โอ้โหเลยนะ ต้องเปิดดูแล้วจะลองเรียกโอ้โหเลยค่ะ เป็นบอน มีหูม้วนเล็กน้อย เอ่อ หูฉีกถึงสะดือนะคะ กระดูกร่างแหเส้น สีแดงทับขาวนะคะ มีขาวเปรอะอยู่ เนี่ยค่ะ ใบเป็นมันวาว เป็นบอนรูปใบยาวนะคะ ใบยาวผิวเชียวละค่ะ ก้าน ก็จะสี เอ่อ ก้านบัวนะคะ สีก้านบัวปอกประมาณนั้นค่ะ ดูหูที่ฉีกถึงสะดือ เป็นม้วนสีขาวๆอยู่นะคะ สวยงามมาก ใบพลิ้วเชียว ตะละแม่กุสุมาเป็นบอนในตับ ผู้ชนะสิบทิศนะคะ เป็นบอนโบราณที่มือใหม่เอามาเลี้ยงตายยากค่ะ แล้วเขาก็จะให้ความชื่นใจ ให้เราเห็นถึงความสวยงาม ความชื่นใจ คนมือใหม่จะได้ไม่ต้องแบบ เอ่อ ใช้วัสดุอะไรมาก ไม่ต้องยาฆ่าแมลงอะไรมาก เขาก็จะสวยสะพรั่งให้เห็นแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าวังทอง ไม่ว่าตะละแม่กุสุมา หรือหยาดเพชรนะคะ สวยมากค่ะ เรามาดูอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ย ซึ่งป้าสุมาถ่ายเขาที่แล้วยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ดูสักครั้งนี้สิคะ จอมทัพนะคะเนี่ย บ้านใครมีใหญ่ขนาดนี้บ้าง ดูสิเนี่ย ใบใหญ่สี่ฝ่ามือห้าฝ่ามือป้าสุได้ โอ้โห แล้วก็แบบสีเข้มเหมือนเขาเรียกอะไร สีตับเหรอคะ สีตับอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วถ้าใบแดงก็สีแดงแบบนี้ค่ะ เพียงใช้วัสดุไม่กี่อย่างนะคะ เดี๋ยวป้าสุแปะลิงก์ไว้ให้นะ เขาวิธีใช้ถ้าคลิปที่แล้วนะคะ คลิปสวนคุณสุดใจนะคะ ถ้าใครไม่ได้ตามลิงก์ก็ดูคลิปข้างล่างก็จะเป็นคลิปชมสวนคุณสุดใจนะคะ ดูต้นไม้ของเขาต้นใหญ่ใบใหญ่ แตกหลอดออกมาภายในไม่กี่อาทิตย์น่ะ อีกสามหลอดเชียวนะคะเนี่ย แล้วก็ใบหญ้าใหญ่ๆ แล้วก็เป็นมันวาว จอมทัพเป็นบอนหูฉีกถึงสะดือเนี่ยค่ะ หูสะหมูที่สะดือมีม้วนนิดหน่อยค่ะ มีม้วนนิดนึง กระดูกร่างแหสีแดงนะคะ ทับด้วยสีขาวไล้กัน สวยมาก เห็นไหมคะเนี่ย ยิ่งใบเป็นมันวาวแบบเนี้ยยิ่งโอ้โห สวยจริงๆเลยค่ะ หามาปลูกกันนะคะ สำหรับมือใหม่ ดูใบใหม่เขาสิคะเนี่ย โอ้ เห็นแล้วใจละลาย ขอบคุณค่ะที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ